ดาวเด่นซีเกมวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับลมกรดดาวรุ่งเลือดใหม่ของไทยนะคะที่จะเป็นความหวังในการชิงเหรียญทองวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร และ สี่คูณร้อย เมตรชายค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายจิระพงศ์มีนาพระนะครับชื่อเล่นชื่อมิวตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีครับเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครับก็ตอนเด็กๆนะครับผมเริ่มเล่นกรีฑาจริงจังก็ช่วงเอ่อป ห้า เทอมสองนะครับผมได้เห็นรุ่นพี่คนหนึ่งก็คือพี่โจ๊กสิทธิชัยโสรประทีปคือพี่เขาเป็นนักวิ่ง ไม้ที่สี่ของทีมชาติไทยผมก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่วันนั้นว่าสักวันผมจะต้องเก่งเหมือนพี่เขาให้ได้ ก็ การแข่งขันที่ประทับใจมากที่สุดนะครับก็คือเอเชียนเกมที่ประเทศจีนเมืองกวางโจว เมื่อสามปีที่แล้วนะครับก็ผมได้วิ่งไม้สามแล้วก็ไอดอลผมวิ่งไม้สี่ผมก็ประทับใจมากนะครับที่ได้วิ่งทีมเดียวกัน
สนับสนุนโดยยูโรคัสตาร์ดเค้ก